สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านผมนายธีรพัฒน์อรันทิตผู้ดำเนินรายการและนายสโรจน์ปะบโคนผู้บรรยายเสียง ขณะนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีแผนกศิลปกรรมแผนกศิลปกรรมมีทั้งหมดสองสาขาย่อยได้แก่หนึ่งสาขาวิชาการออกแบบสองสาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก
สวัสดีครับ ผมนายสาโรธผู้บรรยายเสียง ขณะนี้เราอยู่ที่ห้องวาดเขียน จะเห็นว่าตอนนี้น้องๆปีหนึ่งกำลังเรียนเกี่ยวกับทัศนียภาพหรือ Perspective กำลังทำงานกันอย่างตั้งใจมากๆเลยครับ ต่อไปนี้จะเป็นห้องวาดภาพประกอบนะครับ ขณะนี้จะเห็นว่าตอนนี้น้องๆปีหนึ่งกำลังเรียนวิชาความคิดสร้างสรรค์เรื่องการออกแบบตัวอักษร กำลังอยู่ในขั้นตอนการลงสีและการออกแบบอย่างปราณีตมากครับ นี่ก็คือบรรยากาศการเรียนการสอนของวันนี้นะครับ
เราชมบรรยากาศไปแล้วเราจะมาเข้าสู่ช่วงการสัมภาษณ์คุณครูและนักศึกษากันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณครูวีรศักดิ์ วันนี้ผมมาสัมภาษณ์รายการชีวิตเด็กศิลปกรรมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยได้นะครับ
ครับ
วันนี้ครูสอนวิชาอะไรบ้างครับ
อ่าวันนี้ครูสอนวิชาเนี่ยวิชาการเขียนแบบทัศนียวิทยานะครับ
แล้วนักเรียนเป็นไงบ้างครับ
นักเรียนเป็นไงบ้างโอ้น่ารักมากปีนี้เด็กออกแบบน่ารักมากตั้งใจเรียน ไม่กินอะไรในห้องเรียนปีนี้ไม่เหมือนปีก่อนๆหรือดื้อ อืม
แล้วคุณครูรู้สึกไงกับแผนกศิลปกรรมของพวกเราครับ
รู้สึกยังไงรู้สึกดีมากครูก็เป็นศิษย์เก่าของศิลปกรรมที่นี่เหมือนกัน
Two thousand years later.
มีโอกาสได้กลับมาสอนที่นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีมากเพื่อจะได้นำความรู้ศาสตร์วิชาด้านศิลปะต่างๆมาถ่ายทอดให้ลูกให้มีชีวิตศิลปะในอนาคตก็ฝากไว้นะก็ขอให้ตั้งใจเรียนเป็นเด็กศิลปกรรมที่มีคุณภาพให้ผู้ปกครองมีความภาคภูมิใจให้สังคมได้รับรู้ถึงความเป็นศิลปกรรมของอาชีวะอุดรนะครับผลงานของเด็กศิลปกรรมอาชีวะอุดรที่พวกเราเห็นชัดเจนตอนนี้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนก็คือองค์พระพิฆเนศศรีสุขเนศที่ศิลปกรรมเราภาคภูมิใจ โอเคนะลูกนะ
ครับ
ฝากไว้ด้วย
ขอบคุณสำหรับคำสัมภาษณ์ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมมาจากรายการชีวิตเด็กศิลปกรรมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
วันนี้เรียนเป็นไงบ้างครับ
เอ่อก็ดีนะคะสบาย
งานเยอะหรือเปล่าครับ
ๆก็เยอะนิดหน่อยค่ะแต่ว่าพอทำได้
คุณคิดว่างานอะไรยากสุดครับ
เอ่องานที่มันต้องใช้ความประณีตแบบตัดเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณรู้สึกยังไงกับการเรียนศิลปกรรมครับ
ก็สนุกดีนะ
ขอบคุณสำหรับคำสัมภาษณ์ครับสวัสดีครับผมมาจากรายการชีวิตเด็กศิลปกรรมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยนะครับ
ได้ครับผม
วันนี้เรียนเป็นไงบ้างครับ
ก็เรียนโอเคครับ
คุณคิดว่างานอะไรยากสุดครับ
ก็น่าจะเป็นพวกประเภทงานที่ใช้ความคิดเยอะๆครับผมแล้วก็ความละเอียดสูง
คุณคิดว่าอ่าครูสั่งงานเยอะหรือเปล่าครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็พอทำได้ครับผมแล้วแต่งานไป
คุณรู้สึกยังไงกับการเรียนศิลปกรรมครับ
ก็รู้สึกโอเคครับผมได้ใช้หัวคิดได้ฝึกฝีมือ
ขอบคุณสำหรับคำสัมภาษณ์ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการบรรยายและการสัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของบุคลากรในแผนกศิลปกรรมในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ เอาเอาเอาแบบนี้นะนะ
ชื่ออะไร
เอาเอาหมายถึงอะไรเมื่อกี้ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองเสียง ที่ลองเสียงไง
เออ ให้มองกล้องหรือว่ามองหน้า